งานติดตั้งหลังคาเลื่อนผ้าใบคลุมสระว่ายน้ำ by Mechanic Home อศูนย์กีฬาเทศบาลเมืองลำสามแก้ว จังหวัดปทุมธานี ขนาด 26 เมตรคูณ41 เมตร การทำงาน เปิดปิดด้วยระบบมอเตอร์ ไฟฟ้า ควบคุมการทำงานด้วยตู้ control และรีโมทอเซ็นเซอร์หม้อเก็บผ้าใบอัตโนมัติเมื่อมีลมกรรโชกแรง ผ้าใบแมลรุ่นฟิออร์580 พรีเมียม สี Bright White เคลือบสารป้องกันเชื้อราสำหรับงานกันสาดโดยเฉพาะ มีความทนทานสูง สามารถกันแดดและฝนได้ สามารถสกรีนโลโก้เพิ่มเติม เพื่อเป็นการตกแต่งและโฆษณาสินค้าได้ โครงสร้างเหล็ก Cellular Beam มีความแข็งแรงทนทาน ออกแบบตามหลักวิศวกร มีลายเซ็นวิศวกรตามกฎหมายทุกขั้นตอน วัสดุ อุปกรณ์มีคุณภาพได้มาตรฐาน มีทีมช่างผู้ชำนาญการในการปฏิบัติงาน พร้อมรับประกันคุณภาพการทำงานของระบบชุดขับ 1 ปี
สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทร 0887043108 คุณฉาน Line ID มิสเตอร์กิมฉาน